เพาะถั่วงอกอย่างไรให้อวบขาวน่าทาน คลิปนี้มีคำตอบครับผม สวัสดีครับ อดิศรเกษตร Lifestyle นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมวิธีการ เพาะถั่วงอกนะครับ ซึ่งมันมีหลากหลายวิธีนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ง่ายสำหรับ แม่ครัวทั้งหลายนะครับ ที่จะทำกับข้าวโดยใช้ถั่วงอกนะครับ วันนี้ก็เรามาทำถั่วงอกกันเองเลยนะครับ โดยการ ใช้ ตะกร้านะครับ หรือกระจาดอะไรก็ได้นะครับที่ เราไม่ใช้ทำความสะอาดดีๆ แล้วก็ มาทำการเพาะถั่วงอกด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เอาถั่วเขียวนะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับ อพอประมาณที่เราจะใช้นะครับ เป็นถั่วเขียวที่ซื้อตามท้องตลาดก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาใส่ภาชนะนะครับ เพื่อที่จะได้แช่ เมล็ดถั่วเขียวของเรานะครับ ไว้ ประมาณ ข้ามคืนหนึ่งนะครับ ให้ถั่วเขียวได้ งอกง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องซาวนะครับเอา เม็ดที่ถือว่าไม่สมบูรณ์นะครับที่ลอยน้ำ ออกนะครับเม็ดแตกเม็ดอะไรเราก็ เก็บออกให้หมดนะครับ พอแช่ได้หนึ่งคืนแล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นว่านะครับถั่วเขียวของเราเริ่ม พองตัวนะครับหลังจากนั้นเราก็รินน้ำออกนะครับแล้วก็ทำการ ล้างจนน้ำที่เราแช่นั้นใสนะครับ แล้วก็ให้เมล็ดที่ไม่สมบูรณ์นะครับได้ลอยตกลงไปกับน้ำได้เลยนะครับ เม็ดไหนที่ไม่สมบูรณ์เราก็เลือกออกอีกทีนะครับ พอเรารินน้ำออกหมดแล้วนะครับก็จะได้ ถั่วเขียวที่สมบูรณ์พร้อมที่จะงอกนะครับภาชนะที่เราเตรียมมานะครับก็มีตะกร้าอย่างนี้นะครับ หรือใครมีตะกร้าอย่างอื่นก็ใช้ได้เหมือนกัน นำกระดาษทิชชู่นะครับไปวางรองพื้น ก่อน นะครับเปลี่ยนวิธีการง่ายๆนะครับหลังจากนั้น เราก็นำเมล็ดถั่วเขียวนะครับที่เราแช่ข้ามคืนนะครับมาโรยให้ เต็มอย่างนี้นะครับ ในลักษณะนี้ อันนี้เป็นชั้นแรกนะครับ เป็นชั้นแรก แล้วก็เกลี่ยให้เสมอกัน หลังจากนั้นก็เอากระดาษทิชชู่นะครับมาปิด หรือถ้าใครมีผ้าขาวก็ใช้ผ้าขาวก็จะง่ายนะครับ เวลาที่ ถั่วงอกได้งอกแล้วนะครับ มันก็จะตัดรากได้ง่ายนะครับ แต่ที่ผมใช้กระดาษนะครับ อันนี้เป็นชั้นที่สองก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ชั้นที่สอง แล้วก็ ชั้นที่สามนะครับ ผมจะทำแค่สามชั้นนั่นเองนะครับ พอครบสามชั้นแล้วนะครับ ก็นำมารดน้ำให้ชุ่มนะครับ หลังจากรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็วางให้น้ำมัน ไหลออกนะครับ แล้วค่อย เอาไปเก็บไว้ในถังดำนะครับ หรือภาชนะอะไรก็ได้ที่เรามีนะครับ ที่มีฝาปิดให้มืดนะครับ อาจจะเป็นถุงดำก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ใน ถังดำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ฝาปิดนะครับ ไปวางไว้ในที่ร่มนั่นเองนะครับ พอผ่านไปหนึ่งคืนนะครับ เราก็มาเปิดดูนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับ อันนี้เราต้องเอาออกมารดน้ำเช้ากับเย็นนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มงอกออกมาแล้วนะครับ เห็นตาขาวๆนะครับ อันนี้เป็นชั้นชั้นแรกนะครับ เราก็ทำการรดน้ำนะครับ เอามารดทุกเช้าเย็นแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่เดิมนะครับ ปิดฝาให้มิดชิด นะครับ ก่อนที่เราจะเอาลงถังนะครับ ก็ วางให้น้ำมันไหลออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาลง ถังหรือภาชนะที่เราจะเก็บนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ พอเข้าสู่วันที่สองนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าจะ งอกเยอะขนาดไหนนะครับ นี่ไงนะครับ โอ้โห เริ่มฟูขึ้นมาแล้วครับ ชั้นแรก โอ้โห เริ่มยาว ออกมาเยอะแล้วนะครับ อันนี้เป็นวันที่สองนำไปรดน้ำแล้วก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับเราจะมาดูว่าถั่วงอกของเรานั้น จะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้ นี่นะครับ หน้าตาถั่วงอก ที่ผ่านมาสามวันนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับสามวันนี่ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ จะเป็นชั้นๆนะครับ อวบแล้วก็ น่าทานเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือผลสำเร็จนะครับจากถั่วเขียวของเรานะครับ นำมาเพาะเป็นถั่วงอกนั่นเองนะครับ พร้อมที่จะรับประทานหลังจากนั้นเราก็นำไป ล้างในน้ำสะอาดนะครับเพื่อเอา เปลือก ถั่วเขียวออกนะครับ เปลือกนี้ออกนะครับก็จะ ได้ถั่วงอกที่ขาวอวบพร้อมที่จะนำไปผัดหรือนำไป รับประทานได้แล้วนะครับซึ่งมีคุณค่าทางสารอาหารเยอะแยะมากมายนะครับ สำหรับวิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมีอีกหลายๆวิธีนะครับมาฝากเพื่อนๆในคลิปต่อไปนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการเพาะถั่วงอกในตะกร้านะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องอดิศรเกษตร Lifestyle ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับผม